วันนี้แม่ดื้อตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าตั้งใจจะไปรอรถอาหารนะคะ ที่ชัยภูมิจะมีรถพุ่มพวง ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนเมื่อก่อนที่แม่ดื้อเคยมาหรือเปล่าพี่เขามาแต่เช้านะคะ
นะ
แม่ดื้อตื่นเช้าเพื่อมารอพี่เขาเลยค่ะ ก็ไปแอบฟังห้องคุณยายนะคะ ว่าตื่นกันหรือยังก็ตื่นแล้วนะคะ เพราะว่าคุณยายกับน้าขาวเนี่ยตื่นเช้ากันเป็นปกตินะคะ เหมือนน้าขาวยังปรับตัวไม่ได้ ตื่นเช้าทุกวันเวลาไปนอนบ้านแม่ดื้อ แม่ดื้อตื่นมาน้าขาวก็กลับบ้านคุณยายไปแล้วนะคะ เพราะว่าจะไปกินข้าวบ้านคุณยายตอนเช้า แต่ว่าแม่ดื้อจะตื่นสายกว่าน้าขาว เหมือนน้าขาวยังปรับเวลาที่มาจากแคนาดาไม่ได้ค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อก็ออกมานั่งรอรถพุ่มพวงนะคะ ตอนเช้าวันนี้ก็ ยี่สิบสอง องศาค่ะ ตอนนี้รถพุ่มพวงของแม่ดื้อมาแล้วนะคะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมาแต่เช้า คุณป้าเจ้าของรีสอร์ทก็ออกมาซื้อกับข้าวด้วยค่ะ แม่ดื้อก็ซื้อหลายอย่างเลยนะคะ อยากอยากจะกินอะไรก็จะซื้อทุกอย่าง คุณป้าก็ถามว่าแม่ดื้อจะทำอะไร พอดีบอกว่าจะทำผัดเผ็ดปลาดุก แล้วทีนี้ในเครื่องที่ทำผัดเผ็ดปลาดุกอะค่ะ มันไม่มีมะเขือพวง ก็เลยขอคุณคุณป้านะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้แม่ดื้อเห็นลูกมะเขือพวงแล้วคุณป้าก็บอกเด็ดเอาเลย เด็ดเอาเลย เพราะว่าคุณป้าไม่ได้ทำกับข้าวเอ่อพวกนี้ทานสักเท่าไหร่นะคะ แกก็กินไม่ทันอยู่แล้ว ก็แม่ดื้อก็เลยมาเด็ดเอานิดหน่อยนะคะ ตอนที่เดินซื้อกับข้าวกลับมาเนี่ยค่ะ ก็เจอคุณยายกับน้าขาวนะคะ เพราะว่าคุณยายกับน้าขาวอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็จะออกมากินกาแฟนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยที่เรือนเทพเขาจะมีชากาแฟแบบว่าบริการแขกที่มาพักนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อเป็นคนที่ไม่ดื่มกาแฟอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแม่ดื้อก็จะไม่กิน ซื้อกับข้าวเสร็จแม่ดื้อก็จะมานั่งเฝ้าถุงอาหารนะคะ กลัวหมา เพราะว่าพี่ดื้อยังไม่ตื่นยังเช้าอยู่นะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณหกโมงได้ แม่ดื้อก็เลยไม่ไปกวนลูกนะคะ ปล่อยให้ลูกนอน แม่ดื้อก็นั่งดูทิวทัศน์ดูบรรยากาศ enjoy กับหมอก แล้วก็อากาศเย็นๆฟินๆนะคะ น้าขาวกับคุณยายเดินกลับมาก็เลยพากันเดินไปดูต้นลำไย คุณป้าบอกว่าลำไยออกเยอะก็เลยเด็ดเอ่อเก็บมาให้ลูกค้าที่มาพักนะคะ แม่ดื้อก็ได้มาจานหนึ่ง น้าขาวกับคุณยายก็ได้มาจานหนึ่ง ก็เลยเดินไปดูต้นมันกันนะคะ ดกมากจริงๆค่ะ เราเช็คเอาท์ออกจากที่เรือนเทพประมาณ สิบโมงเช้านะคะ แล้วก็มาแวะกินข้าวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวแม่ดื้อจะไปตั้งแคมป์จะไม่มีเวลานะ ก็เลยทานให้เสร็จก่อนเลย ก่อนที่จะเข้าไปที่อุทยาน ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงอุทยานแล้วนะคะ แม่ดื้อก็กางเต็นท์เสร็จอะไรเสร็จก็ขับรถออกไปซื้อเครื่องดื่ม ซื้อน้ำ ซื้อของกินผลไม้อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปหาหลอด คุณยายเอาหลอดแก้วเยติของแม่ดื้อทิ้งขยะ แม่ดื้อขำมากเลย คุณยายบอกว่าก็กูไม่รู้เนาะ กูก็นึกว่าน้ำมันละลายหมดแล้วนะคะ คุณยายเขาก็เลยทิ้งหลอดไปด้วย เดชะบุญเขายังไม่ได้เอาไปทิ้งนะคะ แม่ดื้อก็เลยกลับไปหาเจอที่เรือนเทพนั่นแหละค่ะ กลับมาก็มาทำกับข้าวกับปลานะคะ ทำไปเททิ้งไปนะคะ ก็เหมือนคลิปให้ดูก่อนหน้านั้นนะคะ เพราะว่ามีทำกับข้าวไปแล้วกระทะคว่ำเนี่ยค่ะ ก็ทำไปทิ้งไปนะคะ ทำเสร็จแม่ดื้อก็กินไม่ได้นะคะ เหนื่อย เพราะว่ากางเต็นท์ก็เหนื่อยไปแล้วใช่ไหม ออกไปซื้อของ ออกไปหาหลอด กลับมากิน กลับมาทำกับข้าว กินไม่ได้ กินได้นิดๆหน่อยๆ เหนื่อยแล้วกินไม่ได้ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะ หรืออาจจะเป็นเพราะแม่ดื้อแก่นะคะ พอตกกลางคืนฝนตกอีกค่ะ แบบว่าตกแรงมาก แบบฟ้านี่หึ่มหึ่มหึ่มแบบกลัวฟ้าผ่ามากเลยนะคะ ก็เป็นประสบการณ์กางเต็นท์แบบใหม่แบบสับของแม่ดื้ออีกครั้งหนึ่ง